สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม.2 เรียนได้ยินครูไหม ได้ยินครูไหมคะ อ่ะ เนาะ สวัสดีค่ะนักเรียนยินดีต้อนรับนะคะ สู่การเรียนวิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมนะคะ ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่2เนาะ วันนี้เราจะมาเรียนใน เรื่องเครื่องคั้นหรรษานะคะ เป็น เรื่องใหม่หน่วยใหม่เนาะเครื่องคั้นหรรษาคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะได้รับรู้นะ เราจะได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันแล้วก็ช่วยกันร่วมมือกันแก้ปัญหาในสเต็มครั้งนี้นะคะ ในชื่อเรื่องว่าเครื่องคั้นหรรษาอ่ะ เราไปดู ลำดับต่อไปเลยเนาะ นะเครื่องคั้นหรรษาถ้าพูดถึงเครื่องคั้นหรรษานักเรียนจะนึกถึงอะไร นะนักเรียนจะนึกถึงอะไรนักเรียนจะนึกถึงการคั้นอะไร เครื่องคั้นหรรษานะคะนักเรียนจะนึกถึงอะไรเอ่ยเนาะเครื่องคั้นจะนึกถึง ในครัวจะนึกถึงผลไม้ชนิดใดจะนึกถึงผักชนิดใด นักเรียนจะมองรูปออกไหมว่ามันคืออะไรนะคะนะนักเรียนจะนึกออกไหมว่ามันคืออะไรนะ ต่อไปเนาะก่อนที่จะเริ่มเรียนในวันนี้เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าจุดประสงค์ในการเรียนครั้งนี้คืออะไรนะคะ จุดประสงค์ในการเรียนครั้งนี้คือนักเรียนจะสามารถอธิบายเกี่ยวกับพลังงานศักย์สารอาหารและปริมาตรของรูปเรขาคณิต3มิติได้นะคะ 2. นักเรียนสามารถสืบค้นและวิเคราะห์เกี่ยวกับพลังงานศักย์สารอาหารและปริมาตรของรูปเรขาคณิต3มิติได้อ่ะเราไปเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้คุณครูมีสถานการณ์มาให้นักเรียน1สถานการณ์นะก็คือ นักเรียนอยากดื่มน้ำผลไม้และเห็นว่า นะที่บ้านของนักเรียนมีส้มสดอยู่ในครัว นะคะ จึงอยากทำน้ำส้มคั้น แต่ เครื่องคั้นน้ำผลไม้นักเรียนเสีย ไม่สามารถคั้นออกมาเป็นน้ำส้มได้ นักเรียนจึงคิดค้นวิธีการเอ๊ะจะทำยังไงดีเนาะอยากกินน้ำส้มคั้นนักเรียนจึงเอ๊ะคิดขึ้นมาได้ว่าเราทำเครื่องคั้นน้ำส้มอย่างง่ายใช้ดีกว่านะคะจากวัสดุที่นักเรียนสามารถหยิบหาได้จากที่บ้าน และนักเรียนจะประดิษฐ์ เครื่องคั้นน้ำส้มอย่างง่ายได้อย่างไรเพื่อแก้ปัญหาสถานการณ์นี้ นะคะมีคุณครูมีรูปจำลองให้อันนี้เป็นเครื่องคั้นของ ยี่ห้อหนึ่งนะคะที่คุณครูนำยกตัวอย่างมาให้ดู นะเราจะประดิษฐ์กันได้ยังไงเราทำยังไงต่อไป นะคะ ข้อจำกัด คือมีข้อจำกัดในการผลิตเครื่องคั้นน้ำส้มครั้งนี้ ข้อจำกัดคือ 1. กำหนดให้ใช้ขวดพลาสติกและไม้เสียบลูกชิ้นในการทำเครื่องคั้น มีการใช้ขวดพลาสติกไม้เสียบลูกชิ้นนะคะกำหนดให้ใช้เวลาในการคั้นน้ำส้ม5นาที แล้วก็ปริมาณน้ำส้มใน5นาทีเนี่ยจะต้องมีปริมาณออกมามากด้วยนะคะเครื่องคั้นที่สร้างขึ้นจะต้องมีความแข็งแรงสามารถคั้นน้ำส้มได้จริงๆนะสามารถใช้ได้นะคะและน้ำส้มที่คั้นออกมาจะต้องสะอาดเราสามารถนำน้ำส้มเนี่ยไปดื่มได้ เราจะต้องทำยังไงสร้างยังไงประดิษฐ์ยังไงนะ นักเรียนคิดว่า ข้อจำกัด4ข้อนี้ มันน่าจะมีอุปกรณ์อะไร มันน่าจะใช้อุปกรณ์อะไรที่เราสามารถหยิบมาใช้ได้ง่ายๆนะคะที่มีอยู่ที่บ้านเรานะติ๊กตอกติ๊กตอกทราบไหมเอ่ยว่ามันน่าจะมีอุปกรณ์อะไรภายในข้อจำกัด4ข้อนี้ ทราบหรือเปล่านะคะอ่ะเราไปดูเลยวัสดุอุปกรณ์หาง่ายมากนะคะได้แก่อ่ะเราจะทำเครื่องคั้นน้ำส้มก็ต้องมีส้มก่อนนะคะต่อไปแก้วน้ำนะคะแก้วน้ำที่บ้านนักเรียนคุณครูเชื่อว่าต้องมีแน่นอนคัตเตอร์นะคะคัตเตอร์1อันนะ คัตเตอร์ถ้าในบ้านไม่มีคัตเตอร์ก็อาจจะสามารถใช้มีดได้แต่ก็ต้องระมัดระวังในการประดิษฐ์แล้วก็การใช้ด้วยนะคะ ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะไม้เสียบลูกชิ้นยาวนักเรียนสามารถ หาได้นะคะไม้เสียบลูกชิ้นยาวหรือตะเกียบก็ได้นะคะและสุดท้ายขวดพลาสติกขนาดต่างกัน2ขวดนักเรียนเห็นในรูปไหมคะ เห็นในรูปไหมขวดน้ำขวดน้ำเปล่าคุณครูเชื่อว่านักเรียนหาได้แน่นอนนะคะ5อย่างเรียนหาได้แน่นอนวัสดุอุปกรณ์อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อจำกัด ที่จะบ่งบอกว่านักเรียนต้องใช้วัสดุอุปกรณ์5อย่างนี้เท่านั้นห้ามใช้อย่างอื่นต้องใช้5อย่างนี้เท่านั้นในการแก้ปัญหาสถานการณ์ เครื่องคั้นน้ำส้มอย่างง่ายนะคะ ขั้นที่1นะคะขั้นที่1นักเรียนต้องระบุปัญหาก่อนจากสถานการณ์ที่คุณครูให้มานะคะเครื่องคั้นน้ำส้มเสีย นะนักเรียนจะต้องทำเครื่องคั้นน้ำส้มอย่างง่ายอย่างไร นักเรียนต้องระบุปัญหาคือสิ่งที่ต้องการและแนวทางในการแก้ปัญหานะนักเรียนคิดว่าแนวทางในการแก้ปัญหาเนี่ยเราจะทำอะไรกัน ครูบอกแล้วเราจะทำอะไรกันและนักเรียนต้องการอะไรในการทำในครั้งนี้นะ ซึ่งข้อจำกัดอ่ะคุณครูพูดไปแล้วนะคะ ข้อจำกัดในครั้งนี้คุณครูพูดไปแล้วขั้นที่1นะคะวันนี้เราจะมา ช่วยกันดูซิขั้นที่1 สิ่งที่ต้องการนักเรียนต้องการอะไร นักเรียนต้องการอะไรและแนวทางในการแก้ปัญหา ซึ่งข้อจำกัดนักเรียนย้อนกลับไปดูข้อจำกัดนะก็คือใช้ขวดพลาสติกและไม้เสียบลูกชิ้นนะคะกำหนด ใช้เวลา5นาทีในการคั้นน้ำส้มต้องออกมาในปริมาณมาก และเครื่องคั้นต้องมีความแข็งแรงใช้งานได้ดีน้ำส้มที่ได้ก็ต้องสะอาดแล้วก็เราก็ต้องสามารถดื่มได้ด้วย อ่ะ หลังจากดูข้อจำกัดอีกหนึ่งครั้งเราไปดูเลยนะคะว่าระบุปัญหา สิ่งที่ต้องการคืออะไร เราไปดูกันนะคะสิ่งที่ต้องการคือนะ นักเรียนต้องหาข้อมูลเครื่องคั้นน้ำส้มชนิดต่างๆนะผลไม้ชนิดต่างๆว่า มันมีกลไกในการทำยังไง เราต้องทำยังไงนะคะถึงจะเป็นเครื่องคั้นน้ำส้มจากข้อจำกัดที่ครูให้ไปนะคะมีวิธีการคั้นน้ำส้มอย่างไร และส่วนประกอบของเครื่องคั้นน้ำผลไม้มีอะไรบ้าง ในสิ่งที่ต้องการเนี่ยคือเป็นกลไกในการสร้างสิ่งประดิษฐ์ของเราก็คือเครื่องคั้นน้ำส้มอย่างง่าย และแนวทางในการแก้ปัญหาคือเราต้องออกแบบวิธีการทำเครื่องคั้นน้ำส้มอย่างง่ายจากอุปกรณ์ที่คุณครูกำหนดให้5อย่าง นะคะอ่ะ งานที่จะให้นักเรียน ได้ทำในวันนี้หลังจากที่เราระบุปัญหาไปแล้วนะคะคุณครูจะให้นักเรียน กลับ ไปสืบค้น นะคะความรู้รวบรวมข้อมูลจากแหล่งความรู้ต่างๆไม่ว่าจะเป็น อินเทอร์เน็ตนะคะ Google นักเรียนสามารถเข้าได้ง่ายๆเลยนะคะรวบรวมความรู้จากในอินเทอร์เน็ตคุณครูคิดว่าน่าจะเป็นช่องทางที่ง่ายนะคะง่ายสะดวกแล้วก็ปลอดภัยห่างไกลจากโลกด้วยเพราะว่าเราสามารถสืบค้นได้จากที่บ้านของเรานะคะนะดังนั้นภาระงาน1ชิ้นในวันนี้เพื่อต่อยอดในครั้งหน้านะคะภาระงานในวันนี้นักเรียนต้องรวบรวมข้อมูลและแนวคิด เกี่ยวกับ สิ่งที่ต้องการและแนวทางในการแก้ปัญหา นะคะนักเรียนจะต้องรวบรวมข้อมูลและแนวคิดโดยการสืบค้นความรู้นะคะรวบรวมข้อมูลสรุปข้อมูลลงในกระดาษนะคะรวบรวมข้อมูลลงในกระดาษในเรื่องของ ข้อมูลเครื่องคั้นน้ำผลไม้ชนิดต่างๆวิธีการคั้นน้ำส้ม และส่วนประกอบของเครื่องคั้นน้ำผลไม้นะคะ ว่ามีกลไกในการทำอย่างไร3ข้อนี้มีกลไกในการทำอย่างไรนะคะเราต้องรวบรวมข้อมูลแนวคิด เพื่อที่จะออกแบบ วิธีการทำเครื่องคั้นน้ำส้มในสัปดาห์หน้าสัปดาห์หน้าเราจะมาออกแบบแล้ว นะคะคุณครูจะให้เวลาในการออกแบบเครื่องคั้นจากวัสดุอุปกรณ์ หรือข้อจำกัดที่คุณครูได้ให้ไว้นะสำหรับสัปดาห์นี้นักเรียนก็รวบรวมสืบค้นข้อมูลแนวคิดนะคะเกี่ยวกับสิ่งที่ต้องการและแนวทางในการแก้ปัญหาให้เรียบร้อยนะคะหลังจากนั้นนักเรียนก็ถ่ายรูปส่งใต้คอมเมนต์ คลิปนี้ที่คุณครูจะแขวนไว้ในกลุ่มนะคะสำหรับนักเรียนนะคนใดที่มีข้อสงสัยนักเรียนสามารถสอบถามได้ ใน inbox นะคะกลุ่มหรือใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยเพื่อเพื่อนๆจะได้เข้าใจด้วยนะคะนะสำหรับวันนี้คุณครูขอทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะเนื่องจากสถานการณ์นะ นักเรียนอยากดื่มน้ำผลไม้และเห็นว่ามีส้มสดอยู่ในครัว นะคะจึงอยากทำน้ำส้มคั้นแต่เครื่องคั้นน้ำผลไม้เสีย นักเรียนจะทำเครื่องคั้นน้ำส้มอย่างง่ายนะคะจากวัสดุที่หาในบ้านได้อย่างไร ซึ่งคุณครูมีข้อจำกัดมาให้แล้วนะคะก็คือใช้ขวดพลาสติก นะคะ ไม้เสียบลูกชิ้น ใช้เวลา5นาทีในการคั้นน้ำส้ม นะคะเครื่องคั้นต้องมีความแข็งแรงและก็สามารถใช้งานได้นะคะน้ำส้มที่คั้นออกมาต้องสะอาดแล้วก็นำไปดื่มได้ สิ่งที่ต้องการ วัสดุอุปกรณ์นะคะก็จะมีแก้วน้ำคัตเตอร์ไม้เสียบลูกชิ้นแล้วก็ขวดพลาสติกต่างกัน2ขนาดนะคะ ขั้นที่1ขั้นระบุปัญหา วันนี้นักเรียนจะต้องรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งที่ต้องการนะคะก็คือข้อมูลเครื่องคั้นน้ำผลไม้วิธีการคั้นน้ำส้มและส่วนประกอบของเครื่องคั้นน้ำส้ม นะคะเพื่อนำไปสู่แนวทางในการแก้ปัญหาก็คือการออกแบบนะคะ การทำเครื่องคั้นน้ำส้มอย่างง่ายจากอุปกรณ์ที่ครูกำหนดให้นะสำหรับบทเรียนวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบไปเท่านี้นักเรียนอย่าลืมทำภาระงานสืบค้นข้อมูลให้เรียบร้อยแล้วสัปดาห์หน้านะคะเราจะมาสู่ในขั้นที่3เพราะว่าสัปดาห์นี้เรามาขั้นที่2การบ้านก็คือรวบภาระงานการบ้านก็คือรวบรวมข้อมูลครั้งหน้าจะเป็นขั้นที่3ออกแบบวิธีการแก้ปัญหานะคะเราจะมาออกแบบจากที่นักเรียนสืบค้นข้อมูลมาเป็นรูปแบบเครื่องคั้น น้ำส้มอย่างง่ายที่นักเรียนประดิษฐ์ขึ้นมาเองนะคะนะอ่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็จะขอจบบทเรียนไว้เท่านี้นะคะสำหรับวันนี้นะบทเรียนไว้เท่านี้แต่ถ้านักเรียนคนใดมีคำถามหรือมีข้อสงสัยอะไรนักเรียนสามารถสอบถามครูได้ตลอดเวลาเลยนะลูกนะอย่าลืมลงชื่อเข้าเรียนแล้วก็ส่งงานด้วยนะคะเป็นคะแนนนะลูกนะ แล้วไว้พบกันในวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมสัปดาห์หน้าค่ะนะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอไว้เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ